แล้วมาดูโคตรมหาเทพเกรียนหัวเขียวอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันพลังเกือบ400ล้าน โคตรสุลต่านที่ต้องบอกเลยว่าณเวลานี้ณจุดนี้ภายใต้ที่ชายที่ชื่อว่า Roy เนี่ยไม่มีใครที่จะมาเล่นกับเขาแล้วนะผมท่านผู้ชมเพื่อนๆบอกว่ามึงแม่งไปเล่นคนเดียวเลยไป และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม ONE PUNCH MAN ราคาถูกครับนี่แหละครับผม Wisdom Top Up นะครับผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยครับต้อง Wisdom Top Up นะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม ONE PUNCH MAN ถูกๆไวๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะ Wisdom Top Up นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับแล้ววันนี้เราจะมาอัปเดตพลังตัวละครของ Roy กันนะครับก็จะเป็น ID ครับพลัง397ล้านนะครับเกือบ400ล้านแล้วเพื่อนๆน่าจะ400ล้านเร็วๆนี้นะครับโดยการที่ดันเจนอสขึ้น5ดาวนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวภาพรวมกันนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้รีวิวภาพรวมตัวละครของ Roy นะครับมาตัวแรกครับเมลซากาดครับก็พลัง60กว่าล้านครับใส่ก็มาเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์เลือดเปอร์เซ็นต์เลือดเปอร์เซ็นต์นะฮะเราก็จะไปแบบไวๆให้ดูแบบ แหน่คร่าวๆนะครับก็พลัง63ล้านนะครับอาวุธ4ดาวนะมาตรงนี้การ buff ตัวสีทองหมดไอ้สีแดงไม่ใช่สีทองสีแดงหมดแล้วนะครับมาตรงนี้นะฮะก็จะเน้นเลือดนะครับซึ่งถ้า Roy เนี่ยไปดันการ์ดม่วงเนี่ยไปดันดาวม่วง เพิ่มเติมขึ้นมานะครับพลังมันก็จะน่าจะใกล้ๆ400ล้านแล้วแหละเหลือแค่ดันดาวม่วงนิดเดียวนะครับตอนนี้น่าจะไปรอเปิดการ์ดตัว การ์ด supply มาตัวที่2ครับมานี่ซุยริวครับพลัง63ล้านครับอาวุธ5ดาวแล้วมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มึงเล่นคนเดียวเลย <laughs> อาวุธดงดง5ดาวนะครับมาตรงนี้ก็ใส่มาเป็น เซตพลังไฟนะครับ6ดาวม่วงหมดทุกชิ้นเลย4ชิ้นนะครับใครที่อยากเห็นนะครับก็สามารถกด pause ดูได้นะครับนะว่าแต่ละอันเนี่ยถ้าสมมติใครที่ดูไม่ทันก็กด pause ดูได้นะครับมาตรงนี้ครับนี่ที่บอกไป5ดาวกับพลังโจมตี5 ล้าน 6นะครับส่วนตรงการ buff เนี่ยก็ไม่ได้ดันดาวม่วงเยอะนะครับเพราะว่าการ buff ดาวม่วงหลักๆเนี่ยจะให้ไปอยู่ที่เจนอสนะครับตอนนี้เพราะเป็น meta เจนอสนะครับก็จะใส่เป็นการ buff สีทองสีแดงนะครับก็สีแดงขึ้นหมดแล้วนะครับแล้วก็อัพออฟรองมาก็ในระดับหนึ่งนะครับมาตรงนี้ ส่วนในตรงแผ่นทักษะครับโอ้โห แม่งโคตรจะเดือดนะครับมาตรงนี้ไล่ ulti เวล8เวล8เวล7นะครับแล้วก็มี แตกหักนะครับ3ชิ้นนะครับเวล7ทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหเดือดจัดเลยนะผู้ชมแหม่กระดูกหักสีเหลืองติดนี่น่าจะระเบิดหน้าแตกนะครับท่านผู้ชมครับตามนี้นะระเบิดสาหัสเบิ่มๆนะซุยเร็วลูกรักมาต่อนะครับตัวที่3ครับไปต่อที่โบรอสครับคอหลักของ Roy ครับพลัง65ล้านครับโอ้โหใครบอกว่าเซิร์ฟเวอร์จีนย่อแม่งจะพลังเยอะกว่า Roy มือเจอไต้หวันไปทีนี่อย่าให้ถึงคิวอัปเดต patch อัปเดต patch มาทีนี่โอ้โห พลังขึ้นมาจะเกือบ400ล้านครับจังหวะนี้ส่วนเซตครับก็ใส่เป็นเซตพลังไฟครับรวมๆประมาณนี้เลยฮะอาวุธเฉพาะ5ดาวครับโอ้โหโคตรบ้าไอ้หนุ่มคนนี้มันบ้าจริงแล้วส่วนการ์ด buff โอ้โห สีม่วงนะครับดาวม่วง6ดาวครับโอ้โห3แถวนะเน้นแบบเบิ่มๆเลยนะครับพลังนี่โอ้โห65ล้านครับจังหวะนี้ครับไอ้หนุ่มคนนี้นี่มันบ้าบอคอแตกมากนะท่านผู้ชมครับสุลต่านคนนี้เติมไปนี่พี่แกเติมไปเกือบ15ล้านแล้วนะท่านผู้ชมหลังจากวันนั้นนะ มา15ล้านบาทแล้วนะครับทาง Roy ก็บอกผมมานะช่วงต้นปีก่อนนี่แกเติมไป12ล้านนะปัจจุบันก็15ล้านไปแล้วนะครับมาตรงนี้ครับก็จะเป็นโอ้โหนี่ ดอกนี้นะครับก็จะเป็น Hellfire Flame ครับเน้นเป็น เซตพลังไฟนะครับโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับพลัง61ล้านครับจังหวะนี้ก็พยายามที่จะดัน damage ครับดันพลังโจมตีให้มากที่สุดครับเนื่องจากว่าถ้ายิ่งพลังโจมตีมากเท่าไหร่ครับตัวของ stack นะครับเผาไหม้เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นเท่านั้นครับ แผ่นทักษะครับใส่แบบนี้เลยนะฮะคมดาบคมดาบคมดาบนะครับมีต้านทาน3ชิ้นนะครับมาจังหวะนี้ตัวที่5ครับเจนอสครับลูกรักตัวใหม่ครับพลัง59ล้านครับน่าจะมีเวลาดันได้อีกเยอะเลยนะครับคิดว่าถ้าดันเจนอสไป5ดาวแล้วเนี่ยแล้วก็ปั้นเก็บนู่นเก็บนี่นะครับเฉพาะเข้ามาเนี่ยคิดว่าน่าจะดันพลังได้เกือบน่าจะอีกสัก ก็เป็นข้ออ่ะก็400ล้านก็ไม่ไกลอ่ะประมาณนี้นะใครที่ดูการ buff ตัวอะไรไม่ทันนี่ก็สามารถ pause ดูได้นะครับกดหยุดดูได้นะก็จะดูว่าแต่ละอันเนี่ย Roy แกใส่อะไรบ้างนะครับก็จะมารีวิวภาพรวมของ ID แหละนะครับว่า ID ปัจจุบันเนี่ยแกเป็นยังไงบ้างครับผมก็ขอ Roy มานะ Roy ก็บอกว่าเดี๋ยว you ดูได้เลยนะครับไอเปิดตัวแล้วส่วนอันนี้ครับเป็นตัวที่พลังเยอะสุดใน ID ครับ King Engine นะครับพลัง69ล้านครับเกือบ70ล้านแล้วครับตัวเดียวนะเสียวได้นะครับมาตัวนี้ก็เลือดเน้นๆเลยนะครับโอ้โห แม่งบ้าไปแล้วครับเลือดจังหวะนี่ครับโอ้โหเลือดมา43ล้านครับ <laughs> เลือด43ล้านน่ะโอ้โหชิมบ้าปะเนี่ย เล่นคนเดียวนะเล่นแรงอย่างนี้เพื่อนไม่เล่นด้วยนะ Roy โอ้โหจังหวะนี้ครับสุลต่านน่านฟ้าเมืองไต้หวันนะครับโอ้โหดอกนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นพี่บัสเมืองไต้หวันนะฮะอัดเยอะจริงๆครับทางฝั่ง Roy ก็15ล้านไปแล้วครับดอกนี้ โอ้โหดูครับการ์ดแม่งเอาเต็มเอาจัดนะครับท่านผู้ชมครับดอกนี้เน้นๆกันไปเลยนะครับโอ้โหเนี่ยก็จะเป็น ID ภาพรวมครับซึ่งอันเนี้ย Roy แกแบบอ่ะเดี๋ยวลองเจอเกมหนึ่งคือพลังมันประมาณ397ล้านอ่ะดันสุดติ่งนะโอเคทีมนี้เดี๋ยวไปดู damage Hellfire Flame ปาดมาจังหวะนี้ปึ๊บมาโอ้โห <laughs> 1,000 ล้านครับ โอ้ดอกนี่ครับมาตอนนี้ปาดโอ้โห 2,700 ล้านครับโอ้โหใบสวรรค์ครับ แม่กดตีไปสักหนึ่งทีนะครับโอ้โหดอกนี้ครับส่วนอันดับ2ตอนนี้เนี่ยเป็นฉี่ตรงๆนะฮะเมื่อกี้อันดับแกก็พลังประมาณ377ล้านครับท่านผู้ชมโอ้ damage ตรงนี้นี่แกเอาสุดเอาจริงครับโอ้โหดู Hellfire Flame ครับ61ล้านครับจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าต้องรอดูในอนาคตอีกทีนึงนะครับว่า ตัวอะไรมันจะเข้ามาบ้างครับโอ้โหผมคิดว่าถ้าโกเฮสึเข้ามาเนี่ยคิดว่าน่าจะพลังขึ้นเยอะกว่านี้ครับเพราะว่าโกเฮสึเนี่ยมันเล่นเป็นสายเลือดหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่จริงๆถ้าตัวพลังสายเลือดเนี่ยพลังมันจะเยอะนะครับคิดว่าอีกไม่นานเนี่ยพลังก็จะนำตัวของจีนย่อไปแล้วนะครับเพราะว่าการ buff แดงมันเข้ามาแล้วนะ เนี่ย Roy ทักมาด้วย <laughs> Roy ทักมาตอนอัดคลิป <laughs> โอเคเมื่อกี้ Roy ทักไลน์มาตอนอัดคลิปเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยจีนย่อก็จะโดนไต้หวันนะโดนสุลต่านไต้หวันเนี่ยพลังนำไปแล้วนะครับก็ต้องรอดูอีกทีว่าในอนาคตตัวละครเนี่ยมันจะเข้ามาบ้างครับแล้วก็พลังมันจะไปสุดที่ตรงไหนนะครับตอนนี้ก็ต้องให้เวลาไปทำตัว การ์ด buff ก่อนเดิมมันจะมีการ์ด buff ก่อนนะการ์ด buff ตัว การ์ด buff พวกแบบการ์ด buff ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยมันเนี่ยอย่างเงี้ยการ์ด buff เนี่ยคือดาวม่วงมันยังไม่มีนะครับถ้าดาวม่วงครบเมื่อไหร่นี่เสียวได้นะท่านผู้ชมบอกเลยว่าพลังน่าจะกระเด้งไปอีกเป็นข้อเลยนะครับหลักๆคิดว่าน่าจะ400ล้านเร็วๆนี้นะฮะก็จะใกล้400ล้านแล้วนะครับตอนนี้ก็397ล้านนะครับ แหมนิดเดียวคือจริงๆแม่งแบบนิดเดียวอ่ะ397ล้านมันขายแค่3ล้านโอ้ดันพลังแป๊บเดียวก็ได้แล้ว3ล้าน นะท่านผู้ชมขนาด เราเล่นเซิร์ฟเวอร์594แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับในอนาคตอีกทีว่าสุลต่านคนนี้จะไปสุดที่ตรงไหนนะครับและนี่ครับคือภาพรวม ID ของ Roy ในปัจจุบัน